10 9
หน้าที่ของผม คือหาคนที่หลบซ่อนอยู่ให้เจอ
8 7
สิ่งที่ผมทำก็แค่ยิงแอด ทำแคมเปญส่วนลดหนักๆ ถ้าใครอยากได้ ก็ให้มาสมัครสมาชิก ให้กรอกหมดทั้งชื่อ เบอร์ ที่อยู่ อีเมล และก็บัตรประชาชน เอาโค้ดมาล่อหน่อย ก็แห่สมัครกันทั้งประเทศ ก็คนไทย รักส่วนลดที่สุดในโลก 0เริ่มเกม ซ่อนหาได้ เจนจิรา สุขดี ผมไม่ได้หลอกเอาข้อมูลใครนะครับ เขาให้ผมมาเองทุกอย่าง แล้วผมก็แค่ เอาข้อมูลไปขายในดาร์กเว็บถูกๆชื่อละบาท ใครจะซวย ช่างดิ แล้วเดี๋ยวก็มีมิจฉาชีพจากทั่วโลกรุมส่ง message หลอกเอาเงินจากคุณทุกวัน พอได้ข้อมูลคุณมา เราก็รู้ทุกการเคลื่อนไหว ของที่คุณสั่งออนไลน์จะมาส่งกี่โมง ผูกกับบัญชีธนาคารอะไรบ้าง ทีนี้ก็ง่าย ก็แค่โทรไปบอกว่า ของที่สั่งมาส่งให้ไม่ได้นะครับแง่แง่ทีนี้คุณก็จะเริ่มรนและฟังคำแนะนำของเพื่อนผมยังไม่มีข้อสงสัย เพราะเรา บอกข้อมูลได้ถูกต้องทุกอย่าง ใครให้ข้อมูลมานะ ติ๊ก ตอก แล้วก็กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะโหลดโปรแกรมที่เขาบอกให้โหลดให้เขาคุมโทรศัพท์ไปเลย แค่หาข้อมูลเพิ่มอีกนิด ก็อาจจะได้รายชื่อ คนแก่ ที่บ้านคุณ
สวัสดีครับยาย ผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ทางเราสืบทราบมาว่าคุณยายเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงิน
แล้วต้องให้ยายทำยังไงอ่ะ
คุณยายต้องโอนเงินมาให้ผมตรวจสอบโดยด่วนนะครับ ถ้าไม่ร่วมมือคุณยายติดคุกแน่ครับ
เออได้ได้ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เมื่อคุณหลงเชื่อมันหมดใจ ให้ทำอะไรก็ทำ มันก็พร้อมเอาทุกอย่างไปจากคุณ
นี่มันเป็นเงินเก็บหนูหมดเลยค่ะ พี่คะโทรกลับมาได้ไหมคะ พี่คะ
10 9
ไม่ว่าคุณจะซ่อนที่ไหน เราจะหาคุณเจอ
8 7 6 5
นี่คือสิ่งที่มิจฉาชีพจะทำกับคุณ หากคุณ ไม่ระมัดระวัง อย่าให้ข้อมูลหลุด เพราะพวกเขาจะตามเราไปตลอดชีวิต สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล